กับสมถกรรมฐานนี้ทางซองนี้ธรรมะข้อใดข้อหนึ่งที่ได้ทั้งประนิพานอย่างรวดเร็วกว่าสมถะภาวนาคือการอบรมจิตให้สงบจากอากุศลนะคะมั่นคงขึ้นผลก็คือว่าสามารถที่จะเกิดเป็นพหมบุคคลได้แต่ถ้าไม่อบรมเจริญปัญญาที่รู้จักลักษณะของสภาพธรรมะในขณะนี้ตามความเป็นจริงก็ไม่มีทางที่จะถึงนิพพานได้เลย สภาพธรรมะกำลังปรากฏแท้แท้ยังไม่รู้แล้วจะไปรู้นิพพานได้ยังไงกะนาคุณม้ยช่วยยายขวามครับคำถามปัญามราคะและกามมปาทานครับต่างกันยังไงครับปัญามราคะและกามุปาทานครับต่างกันยังไงขอเชิญครับต่างกันที่อุปาทานเป็นการยึดถือในกรมนั้นค่ะแล้วก็การมราคะครับ ความยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏภ,ภัก็เป็นอุปาทานด้วยใช่ไหมครับค่ะขณะใดที่มีความยึดมั่นขณะนั้นก็เป็นอุปาทานธรรมในวิภวะตัณหาที่แปลว่าตัณหาที่ปรัสจะพบถ้าตัณหานี่เป็นปรสจะพบอย่างนี้ทําไมจึงจัดเป็นตัณหาด้วยนะครับ ความในพระไตรปิฎกแสดงว่าวิภวตัณหาได้แก่ความยินดีในความเห็นผิดว่าศูนย์คำถามนี้คือในขณะที่มีวิปัสสนาแล้วก็ถามว่าวิปัสสนาที่เป็นโลกยะที่อาจจะทำให้มีวิบากปันไปในภพด้ดยหรือไม่ครับถ้าตราบใดที่ไม่ใช่โลกุตระภูมินะคะกุศลนั้นๆก็ยังเป็นปัจจัยให้เกิดภพได้ กนะคนณมาช่วยนนดหนังปรอเป็นคำถามถึงธรรมะคำสูงคือประนิพานครับมีอยู่ในคำพีอังกุตระนิกายมีประพุทธพั์แสดงถึงประนิพานเป็นอาญตนะแต่ว่าอาญตนะนั่นไม่ใช่อากาศสานันจายตนะป็นต้นไม่ใช่เป็นที่ไปไม่ใช่เป็นที่มาถามว่าอาญตนะนั้นเป็นอาญตนะอะไรครับ มีบาง่านก็กล่าวว่าเป็นธรรมายตนะเป็นพระนิพพานเป็นคําว่าธรรมมายตนะนี่ถูกต้องหรือไม่ครับสภาพธรรมะทุกอย่างเป็นธรรมะนะคะเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ว่าสภาพธรรมะนั้นจะจัดเป็นประเภทใดสําหรับนิพพานเป็นสิ่งที่มีจริงไม่สามารถจะรู้ได้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายเพราะฉะนั้นก็เป็นสภาพธรรมะที่สามารถจะรู้ได้ทางใจจึงเป็นธรรมมายตนะ มีคำถามนิดหนึ่งครับโลภะทศโมหะทางสามนี่รรมะใดที่ที่ง่ายจะละขวากันครับค่ะถ้าถามถึงสามอย่างนะคะสำหรับพระอนาคามีบุคคลสามารถที่จะละโทสะได้สำหรับโลภะกับโมหะต้องเป็นพระอรหันต์คะ่ะเพราะมีสำนักปฏิบัติบางสำนักก็มีการกล่าวว่านั่งเป็นรูปรู้ว่านั่งเป็นนามเป็นอย่างไรโดยครับขอเชิญครับ ถ้าบอกว่านั่งเป็นรูปและรูปเป็นยังไงอะค่ะไม่มีคำตอบค่ะก็ต้องทราบก่อนนะคะว่ารูปคืออะไรรูปเป็นยังไงรูปมีจริงหรือเปล่าสิ่งที่มีจริงแล้วก็ไม่สามารถที่จะรู้อะไรได้เลยไม่ว่าจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นนะคะเป็นรูปธรรมทั้งหมดเพราะเหตุว่าไม่สามารถจะรู้อะไรได้ต้องรู้อย่างนี้ก่อนที่จะไปพูดว่านั่งเป็นรูปก็ต้องรู้ว่ารูปเป็นยังไง จะได้ทราบว่าอะไรเป็นรูปบ้างนะคะวันนี้ก็คงจะมีการบ้างขณะนี้มีรูปไหมคะ,ะมีครับมีครับอะไรบ้างนะคะที่เป็นรูปต้องรู้ก่อนก็ตอป้ารูปที่กําลังแฮนนี่แล้วก็อยู่ในใกายก็มีการมีการวั่นไหวเตึงไหวนี่เป็นรูปคํำตอบจากนั้นครับเสียงเป็นรูปหรือเปล่าคะ่ะเป็นรูปครับ ก็เข้าใจถูกต้องนะคะว่าสิ่งที่มีลักษณะจริงๆที่ปรากฏแต่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยเป็นรูปถ้าไม่มีตาจะเห็นรูปไหมคะไม่เห็นครับถ้าไม่มีหูได้ยินเสียงรูปไหมคะไม่ใช่เป็นเสียงของรูปนะคะแต่เสียงนั่นเองเป็นรูปรูปที่ตาเห็นกับรูปที่หูได้ยินเหมือนกันไหมคะไม่เหมือนกันครับ ไม่เหมือนกันก็มีความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะว่ารูปมีหลายอย่างและแต่ละอย่างก็ปรารกฏได้แต่ละทางขอถามว่าตตระมัดตตาและอุปเปคขาครับทางสอนนี่มีต่างกันยังไงครับแล้วก็มีการเกี่ยวข้องกับการเจริญสติประฐานหรือไม่ครับตตระมัชชดตาเป็นเจตสิกฝ่ายดีนะคะคือเป็นโสภณเจตสิก ลักษณะของตัตระมัชตตาก็คือสภาพที่เป็นกลางไม่เป็นไปในอกุศลฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเลยขณะที่เวลาที่เกิดพร้อมกับสภาพธรรมะที่เป็นโสภณธรรมอื่นๆลักษณะของตัตระมัชตตาก็ทำให้เป็นกุศลในขณะนั้นตามธรรมดาจิตย่อมตกไปนะคะด้วยโลภะบ้างด้วยโทสะบ้างวันไหวไปในสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่เป็นกุศล เพราะฉะนั้นเวลาที่ธรรมะฝ่ายดีเกิดขึ้นเนี่ยค่ะก็มีตัตระมัชาตตาเจตสิกเกิดร,ร่วมด้วยซึ่งขณะนั้นก็เป็นสภาพที่ไม่หวั่นไหวเป็นกลางจึงเป็นกุศลได้ความไม่หวั่นไหวความเป็นกลางของตัตระมัชตตาก็มีลักษณะที่เป็นอุเบกขาคือเหมือนกับการที่วางเฉยเพราะฉะนั้นคำว่าอุเบกขานค่ะกว้างหมายความถึงความรู้สึกซึ่งไม่สุขไม่ทุกข์ก็ได้ ขณะนั้นก็เป็นเวทนาเจตสิกแต่วันหนึ่งวันหนึ่งนะคะก็เห็นสัตว์บุคคลที่เป็นทุกข์เป็นสุขมากเพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัตระมัชจิตตาก็คือว่าวางเฉยด้วยการที่เข้าใจในเรื่องกรรมของแต่ละสัตว์นั้นเพราะฉะนั้นเวลาที่รู้สึกเฉยเฉยหรือวางเฉยไม่หวั่นไหวเนะะี่ยค่ะเป็นเวทนาเจตสิกก็ได้เป็นตัตรมัชตตาเจตสิกก็ได้เป็นปัญญาเจตสิกก็ได้ในการอบรมเจริญ วิปัส,สนาแต่ต้องเป็นสังขารุเปกขายาเพราะฉะนั้นก็ให้ทราบว่าสภาพธรรมะเกิดร่วมกันนะคะแล้วก็มีหลายระดับเพราะฉะนั้นเวลาที่สภาพธรรมะใดมีหน้าที่อย่างไรในระดับไหนก็กระทำหน้าที่ในระดับนั้นครับนี่ก็เป็นคําถามต่างหากคือพระสมมาสามพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสแสดงว่า สังขารทั้งหลายหม่เทียงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตาแต่เฉพาะโลภะเจตสิกไม่เป็นทุกขสัจจะคือเป็นสมุทัยสัจจะถามว่าที่โลภะไม่ใช่ทุกขสัจจะแล้วก็เป็นทุกขอยังไงเพราะพระสมมาสัมปุต้าก็ทรงแสดงว่าสังขารทั้งหลายหม่เทียงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แต่ในสัจจะนี้โลภะเจตสัต์ไม่ใช่ทุกสัจจะคือเป็นสมุทัยสัจจะเพราะฉะนั้นโลภะนี่เป็นทุกยังไงครับรถ้าทำที่ทรงแสดงไว้นะคะเป็นหนึ่งไม่เป็นสองคือเมื่อตรัสอย่างไรความจริงก็เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อทรงแสดงว่าสังขารธรรมทั้งหลายเป็นทุกข์คำนี้ไม่ผิดเลยนะคะต้องถูกเพราะว่าสภาพธรรมะใดก็ตามที่มีเหตุปัจจัยเกิด แล้วจะไม่ดับนั้นไม่มีเลยเพราะฉันสังขารธรรมทั้งหมดเป็นทุกข์แม้แต่โลกุตระจิตก็เกิดละดับก็เป็นทุกข์แต่ในการอบรมเจริญปัญญาที่จะรู้อริยสัจธรรมก็จะต้องทราบด้วยค่ะว่าการที่จะเข้าใจสภาพธรรมะต้องเข้าใจในธรรมที่เป็นผลและในธรรมที่เป็นเหตุด้วยเช่นในขณะนี้นะคะที่ปัญญาจะเกิดรู้ลักษณะของสภาพธรรมะก็ต้องเป็นสภาพธรรมะที่กําลังปรากฏ เพราะฉะนั้นยังไม่มีการที่โลกุตระจิตจะเกิดให้ระลึกรู้แม้ว่าโลกุตระจิตก็เป็นทุกข์เพราะว่าเป็นสังขารธรรมเกิดดับได้เช่นกันแต่เว้นพระเหตุว่าตามความเป็นจริงคือไม่มีโลกุตระจิตที่จะเกิดให้เห็นพิจารณาว่าเป็นทุกข์เพราะฉะนั้นสําหรับจิตทุกประเภทนะคะไม่ว่าจะเป็นจิตอะไรเช่นจิตที่มีราคาสะสราคะจิตตงัง หรือว่าจิตที่ปราศจากราคะซึ่งก็ได้แก่โลภะนั่นเองขณะนั้นก็พิจารณาได้ไม่ใช่ไม่ได้เพราะฉะนั้นทั้งหมดต้องถูกต้องนะคะที่ว่าสังขารธรรมทั้งหลายที่เกิดแล้วดับเป็นทุกข์แต่อะไรเป็นเหตุของทุกข์ในบรรดาสภาพธรรมะท,ทั้งหมดที่เกิดนะคะต้องมีเหตุเพราะฉะนั้นเหตุของทุกข์ทั้งหมดก็ได้แก่โลภะเจตสิกที่ทรงแสดงไว้เพื่อให้เห็นว่า ตราบใดที่ยังไม่เห็นลักษณะของโลภะยังไม่ละโลภะก็ไม่สามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจให้ถูกต้องว่าทรงแสดงตามเหตุตามผลตามกิจการงานเช่นทุกเป็นสิ่งที่ควรกําหนดรู้หรือว่าควรพิจารณาให้รู้ความจริงในขณะที่อบรมเจริญปัญญานี่คะ่ะต้องมีปัญญาที่จะเห็นโลภะซึ่งเป็นเหตุข,ของทุกข์ด้วยมิฉะนั้นก็ละโลภะไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นโลภะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ควรจะต้องเข้าใจว่าไม่ใช่เหตุนะคะแต่ชี้ให้เห็นว่าโลภะนั่นเองเป็นเหตุของทุกข์ทั้งมวลถ้าไม่เห็นอย่างนี้ก็ไม่มีการละโลภะการละโลภะไม่ใช่ว่าใครเรียกอยากจะละก็ละได้นะคะแต่ว่าต้องเป็นปัญญาที่อบรมแล้วจึงสามารถที่จะเห็นโลภะและละโลภะได้การละโลภะต้องละตามลําดับด้วยค่ะคือต้องละโลภะที่เกิดกับความเห็นผิด ในการอบรมเจริญปัญญาด้วยเพราะบางคนก็เข้าใจผิดว่าหนทางนั้นจะทำให้ปัญญาเกิดได้แต่ความจริงนั่นไม่ใช่หนทางเพราะว่าเข้าใจผิดได้การอบรมเจริญปัญญาเป็นเรื่องละโดยตลอดนะคะด้วยความรู้และความรู้นั้นก็จึงละได้มิฉะนั้นถ้าไม่มีความรู้เกิดขึ้นก็ไม่มีอะไรจะละโลภะหรืออกุศลได้เลย ผู้ที่จะอบรมเจริญปัญญาแล้วไม่มีความรู้ความเข้าใจเลยเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เพราะเหตุว่าปัญญาต้องเป็นความเห็นถูกซึ่งเริ่มจากการฟังแล้วก็เข้าใจขึ้นนะคะจนกระทั่งสามารถที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กําลังปรากฏโดยสติเกิดแล้วระลึกรู้ลักษณะของสภาพนั้นขณะนั้นจึงจะเป็นปัญญาการรู้การเข้าใจอริยสัจสี่ไม่ใช่เพียงแต่รู้ชื่อนะคะเช่นรู้ว่า อริยสัจมีสี่ได้แก่ทุกขะอริยสัจจะสมุทยัยอริยสัจจะนิโรธาสัจจะและก็มกรรคสัจจะไม่ใช่เพียงแต่การจำชื่อได้หรือท่องชื่อได้แต่ต้องเป็นความเข้าใจในอริยสัจสี่ด้วยปัญญาขั้นฟังอย่างละเอียดเพราะเหตุว่าข้อความในพระไตรปิฎกแสดงไว้ว่าอริยสัจท,ทั้งสี่ลึกซึ้งมากยากที่จะเห็นได้ เพื่อไม่ให้พุทธบริษัทเข้าใจผิดคิดว่าการอบรมเจริญปัญญาที่จะรู้แจ้งอริยสัจจะทั้ง4ง่ายนะคะก็ได้ทรงแสดงอริยสัจธรรม4ไว้สามรอบคือสัจยานกิจญานและกัตยานในอริยสัจทั้งสี่แสดงให้เห็นว่ายากหรือง่ายค่ะต้องมีความเข้าใจอย่างถูกต้องจริงๆจึงสามารถอบรมเจริญสติปัฏฐานที่จะให้รู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ ถ้าไม่เข้าใจสัจญานกิจญานและกัตายานของอริยสัจก็จะเข้าใจผิดคิดว่าตนเองในทางสามารถที่จะอบรมเจริญปัญญาที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ครับในคําถามต่อไปอีกนี่ก็ถามในตัวปัญญาที่กาหนัดรู้อุปาทานะขันธ์ทุกในชติประธานาธมีกายอยู่ในกายปัจจุบันตอนนี้ก็การเจริญปัญการเจริญปัญญานี่ก็ ชื่อว่าเป็นการเจริญสภาพธรรมะเป็นทุกข์ด้วยเพราะปัญญานี้ก็จัดอยู่ในอุปาทานขคันทุกข์ด้วยหรือก็อยังไงครับเพราะการเจริญปัญญาเป็นการกำหนดรู้รูปรธรรมนามรธรรมนี้ก็การกำหนดเป็นตัวปัญญานี้ก็เป็นสภาพธรรมะแล้วก็อยู่ในอุปาทานขคันทุกข์ด้วยเพราะฉะนั้นก็ เหมือนว่าเป็นการเจริญทุกด้วยหรือก็เปัญญายังไงครับปัญญามีหลายระดับค่ะปัญญามีทั้งโลกิยะปัญญาและโลกุตระปัญญาถ้ายังไม่มีนิพพานเป็นอารมณ์ขณะนั้นก็เป็นปัญญาที่สามารถที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะซึ่งเป็นขันเป็นอุปาทานขันเพราะฉะนั้นตราบใดที่ปัญญายังไม่ถึงระดับที่เป็นโลกุตระก็ยังไม่สามารถที่จะดับกิเลสได้เป็นสมุทเฉท ปัญญาที่เป็นไปในทานในศีลในสมถะภาวนาไม่สามารถที่จะดับกิเลสได้เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นการอบรมปัญญานะคะซึ่งไม่ใช่ขั้นฐานขั้นศีลขั้นภาวนาจึงจะเป็นการที่สามารถจะออกจากสังสารวัฏได้ครับคำถามต่อไปครับเป็นปกติผู้เจริญสติตปัฏฐานนี้บางครั้งก็มีมโนวทวารปิตปังปัญจทวารครับ เออเปิดปังไม่ให้แค่นสภาพธรรมะตามความเป็นจริงครับบางครั้งก็เป็นมโนทวานปิดปังปังจัดความด้วยขอความนี้เป็นอย่างไรครับเพื่อผูป้ปฏิบัติในสติปัฏฐานนี้อย่าล่องในสภาพธรรมะขอคนมาเชิญขยายความนี้ครับขณะนี้มีสิ่งที่กําลังปรากฏทางตากําลังเห็นนะคะแต่ว่าไม่ได้รู้ความจริงของสภาพธรรมะที่ปรากฏเพราะเห็นคน เห็นสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นความคิดเึือกเรื่องคนเรื่องสิ่งต่างๆจากสิ่งที่มองเห็นเนี่ยค่ะก็ปิดบังไม่ให้เห็นความจริงว่าแท้ที่จริงและสภาพธรรมะที่ปรากฏสร้างมากเกิดแล้วก็ดับไปคือความคิดนึกทางมโนทวารปิดบังปัญจทวารทุกคนมีความรู้สึกเหมือนว่าเห็นตลอดเวลาแท้ที่จริงแล้วมีมโนทวารวิถีนะคะเกิดสืบต่อระหว่างจิตที่เห็น จิตที่ได้ยินทางปัญจทวารนะคะแต่ละวาระเพราะฉะนั้นพอพูดถึงทางตาทุกคนก็รู้กำลังเห็นทางหูทุกคนก็รู้กำลังได้ยิน <_ S 2> ถ้าเป็นได้กลิ่นนะคะกลิ่นดอกไม้หอมๆก็เป็นทางจมูกรสอร่อยอร่อยที่ปรากฏหรือไม่อร่อยก็เป็นรูปที่ปรากฏทางลิน้ <_ S 2> ขนขณะนี้เย็นหรือร้อนอ่อนหรือแข็งนะคะก็ปรากฏทางกาย แต่ไม่รู้เลยว่าหลังจากที่ทางปัญจทวารวาระหนึ่งวาระใดทวารหน 1, ึ่งทวารใดดับแล้วมโนทวารวิถีนี่ค่ะต้องเกิดสืบต่อทันทีหลังจากที่พวังขจิตขั้นแล้วเพราะฉะนั้นในขณะนี้เองนะคะเหมือนกับว่าเห็นแล้วก็ได้ยินมโนทวารอยู่ที่ไหนไม่ทราบเพราะฉะนั้นในขณะที่ทางปัญจทวารเกิดดับสืบต่อกันปรากฏโดยมีมโนทวารขั้นนะคะจึงไม่ประจักษ์ลักษณะของมโนทวาร จะรู้ได้เข้าใจได้ก็ขณะที่ไม่มีทางปัญจทวารเกิดเลยแล้วก็มีแต่สภาพคิดนึกถึงจะเข้าใจว่าขณะนั้นเป็นมโนทวารสติประฐานอาจจะเป็นไปตามปัญจทวารได้หรือไหมครับขณะนี้นะคะมีทางตาและทางหูสติเกิดหรือเปล่าคะถ้าสติปัฏฐานเกิดสติปัฏฐานนั้นระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะอะไร ในที่นี้คืออยากจะถามว่าสติปัฏฐานนี่อาจจะเป็นไปในปัญจทวารที่เป็นกสันในชาวนะอยู่ในทางตาทางหูได้หรือไม่ครับการเข้าใจเนี่ยสภาพธารรมะขณะนี้ค่ะกาลังมีจริงๆเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเข้าใจได้ว่ากําลังเห็นมีสิ่งที่ปรากฏและมีจิตที่เห็นในขณะนี้นะคะเป็นสภาพรู้สติปัฏฐานเกิดหรือเปล่า เราไม่ใช่พูดเรื่องราวนะคะแต่หมายความว่าต้องมีลักษณะของสภาพธรรมะจริงๆซึ่งสามารถที่จะเข้าใจได้ถ้าจะพูดถึงเรื่องสติปัฏฐานทางปัญจทวารเกิดได้ไหมก็ต้องเข้าใจว่าขณะนี้กําลังเห็นเนี่ยเป็นหนึ่งในปัญจทวารหรือขณะที่กําลังได้ยินก็เป็นหนึ่งในปัญจทวารขณะที่กําลังกระทบสิ่งที่อ่อนหรือแข็งเย็นหรือร้อนก็เป็นหนึ่งในปัญจทวารสติปัฏฐานเกิดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะนะคะต้องไตรตรองสิ่งที่ได้ยินได้ฟังด้วยไม่ใช่เพียงฟังแล้วก็คิดว่าจะต้องตามสิ่งที่ได้ยินได้ฟังแต่ต้องพิจารณาว่าเป็นความจริงหรือไม่ถ้าสติปัฏฐานเกิดในขณะนี้สติปัฏฐานจะระลึกรู้อะไรถ้าสติปัฏฐานไม่เกิดนะคะนามธรรมารูปธรรมเมื่อกี้นี้ก็ดับไปโดยเปล่าประโยชน์คือไม่มีใครรู้ความจริงของสภาพธรรมะนั้น เพราะฉะนั้นถ้าสติปัฏฐานเกิดไม่ใช่ระลึกรู้อย่างอื่นนะคะแต่ระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กําลังมีจริงๆในขณะนี้ทางหนึ่งทางใดเพราะฉะนั้นสติปัฏฐานซึ่งเป็นมหากุศลจกตที่เกิดทางบโนทวารไม่ใช่พร้อมกับปัญจทวารซึ่งรูปกําลังปรากฏเมื่อสติปัฏฐานเกิดจึงตามรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏทางหนึ่งทางใดแต่ไม่ใช่ทวารเดียวกัน ในขณะที่สติปัฏฐานทางบรนทวารเกิดขึ้นรู้ลักษณะของรูปนะคะก็เป็นการรู้รูปที่ปรากฏทางหนึ่งทางใดในปัญจทวารถ้าระลึกรู้นามธรรมก็นามธรรมซึ่งเกิดดับสืบต่อแล้วยังปรากฏลักษณะของสภาพธรรมนั้นให้ศึกษาให้เข้าใจถูกว่านั่นเป็นลักษณะของนามธรรมซึ่งไม่ใช่รูปธรรม การเกิดดับสืบต่อของสภาพธรรมะเร็วมากค่ะขณะนี้ที่กําลังเห็นมีใครสามารถที่จะบอกได้ว่าทางปัญจทวารหรือจักขุทวารดับไปแล้วผวังเกิดขั้นแล้วมโนทวารก็รู้สิ่งที่ปรากฏทางตาต่อมีใครสามารถจะแยกสองทวารน,นี้ได้ขณะที่อ่อนหรือแข็งกําลังปรากฏและสติระลึกลักษณะที่ปรากฏมีใครบอกได้ว่าลักษณะนั้นปรากฏทางทวารไหน พระปัญญาที่จะรู้ความต่างของบรโทวารและปัญจทวารต้องเป็นวิปัสนาญาณนะเพราะฉะนั้นก็ต้องถามผู้ที่ศึกษาธรรมะนะคะว่ามหาคุศล,ลจิตเนี่ยค่ะเกิดได้กี่วท,ทวารทวารครับคําตอบมีแล้วใช่ไหมคะหทวารเพราะฉะนั้นก็จะรู้ได้ว่าขณะไหนซึ่งทางปัญจทวารเนี่ยมีมหาคุลาสลญาณสัมปยุตเกิดเพราะว่ารู้ลักษณะของรูป,ปธรรมขณะใด,ดที่ สติปัฏฐานระลึกเพื่อที่จะเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่กําลังปรากฏขณะนั้นไม่ได้หมายความว่าไม่มีทางปัญจทวารหนึ่งทวารใดปรากฏให้รู้แต่หมายความว่ามโนทวารก็ต้องมีปัญจทวารก็ต้องมีเมื่อทางมโนทวารค่อยๆเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะขึ้นมหากุศลจิตที่รู้ลักษณะของรูปก็ต้องรู้ชัดเจนโดยสภาพที่มีความเข้าใจถูกในลักษณะของรูปธรรมนั้นด้วย คือถามว่าการเจริญสติปัฏฐานนี่ก็ต้องมีศีลปัญก่อนหรือก็ไม่มีศีลก็อาจจะเจริญสติปัฏฐานได้ข้อคนแม่กะโรณาต่อปัญหานี้ให้ชัดเพื่อการเข้าใจไม่มีการส่องสายครับเชิญครับมีศีลแต่ไม่มีปัญญาก็เจริญสติปัฏฐานไม่ได้ครับป็นคําถามในเรื่องสติปัฏฐานในอริยาปัฏะะบัพพะครับ อยู่ในเอริยาปะทะบพะคันก็มีการแสดงในเอริยาปะทะทั้งสี่มีการเดินการยืนการนั่งการนอนแล้วก็มีคำถามถามว่าใกล้เดินการเดินข้องไกลเดินได้เพร,ราะอสัรอะไรคำถามทางบทดนี้ถามเพื่อให้มีสมาธิดีสติหรือ่อยังไงครับเพื่อให้เข้าใจถูกต้อง ถ้าเป็นความคิดว่าเราเดินเนะะี่ยค่ะถูกต้องหรือไม่คะตอนนี้ไม่มีใครเดินกำลังนั่งถ้าคิดว่าเป็นเราที่นั่งเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าถ้าเห็นถูกไม่ได้หมายความว่าเราคิดเองว่าถูกนะคะแต่ว่าต้องมีสภาพธรรมะที่ปรากฏและเราสามารถที่จะเห็นถูกในลักษณะของสภาพธรรมะนั้นแต่ถ้าไม่มีสภาพธรรมะปรากฏแล้วก็คิดเอาเองว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตน อย่างนั้นจะเป็นเพียงความคิดหรือว่าเป็นการรู้จร,จริงๆว่าไม่ใช่เราถ้าเป็นเพียงความคิดว่าไม่ใช่เรานะคะก็ไม่ต้องอาศัยการตรัสร,รู้ของพระอรหรันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยก็แค่คิดกันว่าไม่ใช่เราที่กําลังนั่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นการตรัสร,รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงก็คือต้องมีลักษณะของสภาพธรรมะปรากฏแล้วไม่เคยรู้ไม่เคยเข้าใจถูกเห็นว่าสภาพธรรมะนั้นเป็นเรา เพราะฉะนั้นปัญญาความเห็นถูกจะเริ่มเมื่อได้ฟังพระธรรมที่ทรงสแสดงจากการตรัสรู้ลักษณะของสภาพธรรมะให้เข้าใจว่าเป็นสภาพธรรมะจริง,รงๆทุกคนยึดถือสภาพของรูปตั้งแต่ศรีษรษะจดท้าว่าเป็นเราแม้ว่ารูปนั้นไม่ปรากฏแต่ก็จำไว้ว่ามีรูปขณะนี้นทุกคนกำลังจำนะคะเป็นอัตสัญญาความจำว่ามีเรา โดยที่ไม่รู้ความจริงว่าการยึดถือรูปที่ตัวว่าเป็นเราเนี่ยยึดถือรูปอะไรจะมีใครตอบไปมคะว่ายึดถือรูปอะไรที่ตัวว่าเป็นเรา